พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน เห็นเป็น กายธรรมพระอนาคามี หน้าตัก20 วา สูง 20 วา เกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นไป ใจของกายธรรมพระอนาคามี หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายธรรมพระอนาคามี ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นำใจไปหยุดนิ่ง ที่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ของกายธรรมพระอนาคามี ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงศีล นำใจไปหยุดนิ่ง ที่กลางดวงศีลของกายธรรมพระอนาคามี ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงสมาธิ นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงสมาธิของกายธรรมพระอนาคามี ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงปัญญา นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงปัญญาของกายธรรมพระอนาคามี ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงวิมุตติ นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงวิมุตติของกายธรรมพระอนาคามี ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงวิมุตติญาณทัศนะ นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะของกายธรรมพระอนาคามี ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส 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 หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส